วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ มาอยู่ที่โรงเจกวางเต็กตึงนะคะ จะทำพิธีซิโกนะคะ เทกระจาดนะคะ เดี๋ยวไปดูพิธีกันข้างในนะคะ โรงเจกวางเต็กตึงนี้จะอยู่ถนนประชานุกูลนะคะ หรือที่เขาเรียกถนนสายโรงเจ เพราะถนนสายนี้จะมีความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตรเองนะคะ แต่มีโรงเจอยู่สองโรงนะคะ เริ่มต้นตรงนั้นตรงที่สี่แยก เฉลิมชัยนะคะ ถนนพุทธภูมิวิถีถัดกับถนนเฉลิมชัยนะคะ ก็มาเจอโรงเจแห่งแรกนะคะ โรงเจกวางเต็กตึง ถัดจากสี่แยกมาประมาณร้อยเมตรนะคะ แล้วถัดไปอีกร้อยเมตร ก็จะเจอโรงเจกวางเต็กตึงนะคะ ที่มีเห็นหางรถพ่วงอยู่นะคะ
ไม่ได้ขายยัง เราไปนั่งในตรงนั้น
<laughs>
มาเลยมาเลยมา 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 มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมา มอเรียนคือโอยก็ มอ มอมอ มอเรียนคือโอยก็ มอ มอมอเรียนคือโอยก็ อ มอ มาเลยมาเลยมา มาเลยมาเลย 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 มาเรียน ก็ มอ มอ มาเรียน ก็ มอ มอ มาเรียน ก็ มอ
<laughs>
ไทยตองตีอูตีอูเตาเตียเตาแซลีอูตรงเตอไอโอนตัวสีตัวตีอูโต ไอ โอ อีโอ โอ อมีอติงเตียใจซอยหัวแซลีอูตีโตออูมีไว้เด็กลอกตีไว้ตรงเตอูหลิวตูโตตาเตาโลตูเน โลเตาเตลีอูเกลอกไว้โตสิงจงลางสูชื่อจงยอมังสีจงนางสู่ไทยสู่สื่อเตาเตาเจ็บไว้ คือตูตีตัวเองไว้เด็กลอกเดียวแซลีอูเด็กลอกไว้โตหูเสือเตาเสือปาโกงเด็กตุยจนจนตีจนตีตีจนตีติงตาปูตีโต ไอเตาติงยิงอยู่อีบอยอาเจนแดงเย อิวออกตกยีตี ไว้หูเลบอยแจเสือมาอยู่มามาเสือเสเส จูจงเรียงไว้ตายอยู่แจลุงแจเสแจกองลังเสกลังตัวเสือโตเสียความปาเกปากโวมุยมาเรียง เสรีหูเตลอกไว้โตเทงเกาดูเสือลงเจจางเยี่ยงเกาเสรีหูตีหูไว้โตเสียเสียเสียงลองไว้ไว้ตีกันเสือ เสียงมันปาลอตา กุย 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 งอเฮงหัวซิง บุกบุยเดือกู้ เจงเทียนหกหอเต็งรู้หมงตา นายจี วงเต็ง หอสักคือแก่โตคือหัว โตอูกีซิง งอหูหอไก่ต้มเต็ง คงเตออร้อนออนอสามแมวซา ในมอกุยสิบวงเองหูใจ ในมอกุยสิบวงเองหูใจอีเจ ในมอกุยสิบวงเองหูใจอีเจเสียเนียเจ ในมอเหยียร้อยเองคงเจียเปลี่ยนใจ แมงเองจง เจียงสื่อสื่อตามเจียสื่อเจียงสื่อ เจียงหูเจียงหู เจียงจิงสื่อลูกสื่อจงในมอก็กว่าโต ในมอ ก็เมโต ในมอ ก็เจง ในมอก็มอมอมาเชียงทางสองโล ในมอเชียงทางสองโล ในมอ มอลีจองโล ไหนมอ องลีจางโมนีเป้าเจโล ไหนมอลีเชียสือแกงลงเกียงเกียงตายเก่งจิตโล ไหนมอ มอลีจงเต็งกวงโลไหนมอ วยลีเจียวโลไหนมอไอเต็งกวงเมงโล ไหนมอกินกังโลเกียงโคตังกินกวงโลไหนมอไอเกียงเกียงเกียงเมงโล ไหนมอไอปุยกวงโลไหนมอเชื่อเล่กวงโลไหนมอเชื่อจางโลไหนมอกินกัง
เก็บลูกอมก่อน ลูกอมอัน ฮะ ลูกอมอ้าวมีแค่สองอัน